ขวดเองว่ะจับขวดขวดน้ำ
อันนี้ก็ รถดำ คิวก่อนพวกก็น่าจะเป็นคิวของรถดำแหละครับผมเสียงกันหลายคันเลยครับ <laughs> อ่ะ เที่ยวแรกก็เป็นเจ้านมเย็นครับผม ช่วงบ่าย โอ้โห มีรถขุดอยู่คันเดียวครับที่ ตักให้ครับ รถดำซิ่งดินด่วนมาสองคันครับ กับเจ้าน้องมะนาว คันนี้เดก้าครับจากสุรินทร์ เสียแชมป์เสียแชมป์ โชคดีครับผมยังไม่ถึงบ่ายโมงแต่ว่ารถขุด เจ้าดีวิลอนบายดูซานนี่ตักให้ครับ นี่คือไซต์งานของพวกเรา ที่ ร่วมสุขร่วมทุกข์กันด้วยไปด้วยกันครับ เอา พี่สิบล้อนี่ก็มาแล้วครับผม น้องมะนาวทนไม่ไหวแล้วครับผม ออกมาจากทีมเลยครับ รอคิวเพราะว่า พี่ใหญ่ก็มากันรอ เสียบแล้วครับผม อ่าช่วงเที่ยวแรกก็ต้องรอคิวกันหน่อยครับ เพราะว่ารถขุดคันเดียว ด้านหน้าก็สิบล้อครับ จอดเรียงแถวกันเลยครับผมเพื่อที่จะรอการระบายดินนะครับ หลายคันครับ อันนี้รถขุดทำงานคันเดียวเดี๋ยวน่าจะถึงเวลาน่าจะเริ่มทำงานเต็มที่ครับผม ได้เลิกแล้วครับผมเที่ยวแรก ไปเตรียมตัวเดินทางได้ เที่ยวแรกครับผม
อาทิตย์หน้าก่อน
อ้าวอ้าวเจ้าหลิวกงได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วก็ทำงานกัน <laughs> คิวยาวเลย แม่โชเฟอร์ พากันนั่งโซเลอย่างเนาะ รอน้ำมันหรือเปล่า เดี๋ยวครับทีมงาน <laughs> ทีมงานคนขับแมคโครมานั่งอยู่ตรงนี้เอง ยังไม่ถึงเวลาเขาหรือเปล่า
ยัง
ยังไม่ถึงเวลาเขาเนาะ
ถึงแล้วถึงแล้วรอน้ำมัน
สงสัยรอน้ำมัน เอาโอเคครับผมบ๊ายบาย นี่รถคันก็เริ่มออกมาแล้วครับผมสิบล้อ วันนี้ขับเองครับผม จ้างคนขับไม่คุ้ม <laughs> ขับเองไปก่อน นะ เอา ทำงานกันต่อครับผมบ๊ายบายจุ๊บ